สวัสดีครับผมอยู่กับผม doochepool นะครับวันนี้จะไม่ใช่การรีวิวตัวละครนะผมแต่ว่าจะเป็นการต้องบอกว่าเป็นการพูดความในใจนิดๆหน่อยๆละมั้งเกี่ยวกับตัวละครที่มาในอัปเดตนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครเก่งนะครับแต่ว่าผมค่อนข้างที่จะเกลียดเกลียดเออเกลียดนิดนึงไม่นิดนึงอะ กลางๆเลย มันเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบมากๆนะครับผม มันก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าตัวของ Luna War Servant ที่มาจาก โทโฮหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมเห็นเห็นมีคนบอกนะครับผมตัวของ Luna War เนี่ยผมจะอธิบาย skill สั้นๆนะครับก็คือมันเป็น passive skill นะทุกครั้งที่โจมตีโดยศัตรูเนี่ยมันจะได้รับเกจครับผมแล้วแล้วทุกๆเกจของมันเนี่ยจะได้รับพลังนะฮะก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ slow นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำการหยุดเวลาเป็นเวลา แปด วิแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำการหยุดเวลาทั้ง map เป็นเวลา แปด วินาทีครับผมแล้วก็ทำอย่างเงี้ยวนได้เรื่อยๆซึ่งมันเก่งมากๆเพราะตัวของรูน่าเนี่ยมันตีไวครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเกจพอทุกๆหนึ่งร้อยอ่าเก็บเกจหนึ่งร้อยปุ๊บมันก็จะจะรับความสามารถในการหยุดเวลาทั้ง map นะผมไปเวลาแปดวินาทีนะครับซึ่งมันเก่งแต่ว่าเพราะอะไรล่ะทำไมผมถึงได้เกลียดตัวละครตัวนี้ไปไปดูกันนะผมตัวละครตัวนี้ได้จากการเก็บ Battle Pass นะครับผมนี่เลเวลสี่สิบมั้ง นี่ครับผม Luna War Servant ไปดูกันนะผมว่าทำไมผมถึงได้ไม่ชอบตัวละครตัวนี้ทั้งที่มันเก่งนะครับผมไป ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอันนี้มันจะไม่ใช่การเจาะลึกนะครับมันไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่การรีวิวตัวละครนะผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่เจาะลึกเรื่องแบบอ่า passive หรือว่าแบบ skill ทำอะไรได้การโจมตีเป็นยังไงนะครับผมเหตุผลที่ผมเกลียดตัวละครตัวนี้ในอัปเดตนี้นะครับผม ไปดูกันนะฮะ ก็บางคนอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรแต่สำหรับตัวผมผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบด้วยเหตุผลที่ผมก็จะบอกตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนว่าทุกคนจะคิดเหมือนผมไหมนี่ครับผมตัวของ Luna War วางไปปุ๊บนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะผมจะอัปเกรดให้เต็มเลยนะครับผมนี่ค่อนข้างดีไวเห็นไหมเก็บเกรดได้ดีแต่ว่านี่แล้วผมตรงนี้แหละที่ทำให้ผมไม่ชอบนะฮะเดี๋ยวผมจะเสียบอสมาสักเลือดประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านแล้วกันอะแต่ว่า speed แค่หนึ่งพอนะครับผม อ่ะ spawn มานะฮะทุกคนดูแล้วผมการโจมตีของน้องลูน่านะฮะเราดูนะครับผม ดูนะฮะ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรครับผมอ่ะอันนี้เริ่มละครับผมอันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเก็บเกรดละเริ่มเก็บเกรดได้ถึงเนี่ยผมอ่ะเจ็ดสิบละ ปึ้งนี่ครับผมอ่านี่แหละฮะ ตรงจุดนี้ครับผมแล้วดูนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ปึ้งอีกรอบหนึ่งอ่ะ ไม่พอนะผมอ่ะหมดไปแล้วเก็บใหม่ตีใหม่นะฮะ ตีใหม่อีกรอบนึงปิง แล้วก็อ่ะอีกรอบนึงห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบปึ้งอย่างนี้ครับผมแล้วก็แปดสิบเก้าสิบ หนึ่งร้อยแล้วก็ปึ้งอย่างเงี้ยครับผม ไอ้ camera shake นี่แหละฮะที่ทำให้ผมเกลียดมากๆทุกคนลองคิดสภาพเวลาเรากำลังนั่งเล่นเกมแล้วอย่างเงี้ยแล้วแสงมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะเรากำลังวางตัวละครหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังอัพตัวละครอย่างเงี้ยแล้วก็บึ้มอย่างเงี้ย แล้วจอมันสั่นนะผมแล้วมันเป็นทุกครั้งนะมันไม่ได้แบบ อ่ ปิดได้หรือว่าอะไรนะครับผม การตั้งค่ากราฟิกให้ต่ำก็ไม่ช่วยอะไรนะฮะ อันนี้ผมจะปรับให้ดูนะ graphic mode นะครับผม ผมจะปรับให้เป็นต่ำสุดเลย แล้วก็ผมจะเปิดตัว fast ไอตัวของ fast graphic ด้วยนะผม fast graphic mode นะฮะ ตรงนี้นะ อ่ะทุกคนดูครับผม ดูนะ นี่เปิดแล้วนะครับผม ดูตัวโจมตีไปเห็นไหมครับผม แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ทั้งแสง ทั้งสี ทั้งหน้าจอสั่น ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้คิดทำแบบนี้ผม อันเนี้ยผมไม่เข้าใจ คือมันทำให้แบบอ่ะบางคนที่แพ้แสงแบบเนี้ยอาจทำให้เกิดเป็นโรคลมชักได้เลย บางคนที่ไม่ชอบการอ่า camera shake อย่างเงี้ยอาจทำให้เวียนหัว แล้วซึ่งผมอ่ะเป็นอันที่สองก็คือ camera shake มันเวียนหัวมากๆ ถ้าเวลาเราเอาไปเล่นในด่านจริงๆ แล้วแบบปล่อยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมอย่างเงี้ย แล้วสักพักมันก็จะตีตีตี แล้วทุกคนลองคิดสภาพว่าถ้าสมมติว่ามันวางวางได้หลายตัวผมสมมตินะอย่างเงี้ย ตีผมแล้วมันสั่น เราปิดไม่ได้นะผม แล้วเราลองนั่งจ้องอย่างเงี้ย แล้วเราไปเล่นด่านจริงๆอ่ะ มันไม่ได้จบแค่นี้ไง มันเวียนหัวนะครับผม ผมไม่รู้ว่าคนที่ดูคลิปผมตัวเนี้ยมันจะรู้สึกยังไง แต่ผมขออนุญาตปิดเลยแล้วกันครับผม อ่ะ นี่นะผม อันนี้เป็นหนึ่งในตัวหนึ่งในเหตุผลและหนึ่งในตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะเกลียดตรงนี้มากๆ ผมพูดเลยตรงๆเลยผม ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงนะ แต่สำหรับผมผมไม่ชอบเลย ไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ท่าการโจมตีเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วมันปิดไม่ได้ ผมปรับกราฟิกยังไงมันก็ปิดไม่ได้อะคือมันเป็นการโจมตีของตัวละครอะเหมือนอารมณ์ของพวกตัวละคร cutscene ที่มันขึ้นอะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้คิดทำแบบนี้ขึ้นมา ไม่เข้าใจเลยครับผม ตอนนี้ตัวละครมันเก่งและดีมากๆนะ แต่พอไปเจออย่างนี้ปุ๊บ ผมไม่อยากใช้เลย แล้วไม่อยากหยิบมารีวิวด้วย มันนี่แหละครับผม ต้องสำหรับใครที่ชอบหรือโอนคนน้องตัวนี้ก็ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ชอบจริงๆครับผมกับการไอแอนิเมชันการโจมตีแบบนี้ มันทำให้เกิดผลเสียเยอะต่อร่างกายนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบหรือคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม